สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ลาบก้อยซอยจุ๊พี่น้อง อันนี้ซอยจุ๊เด้อพี่น้องเด้อ ชิ้นใหญ่ๆ เลย ซอยจุ๊ เย็บ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ ซิมเบิ่งจักคำกันนะ พี่น้องกินเอาแซ่บๆ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง นี่ล่ะซอยจุ๊ จุแจ่วพี่น้องเอ๋ย ไปพี่น้อง ไปปรุงลาบกันทีนี้บัดนี้ ใส่ผักลงไปแล้ว แล้วก็สิมาปรุงกันเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ หันไปเบิ่งซอยจุ๊อีกรอบพี่น้อง ก่อนสิปรุงลาบ อ้าว ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง เรียบร้อยก็ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วเด้อพี่น้องนี่ ใส่พริกป่นลงไป หลายๆ เผ็ดๆ แล้วก็ใส่ดีเด้อพี่น้อง ใส่ดีขมๆ เฮาบ่มีดีสด เฮาก็ใส่ดีขวดนี่ล่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือลงจักหน่อย เกลืออยู่ไสล่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย คนให้มันเข้ากันพี่น้อง คนให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆ คนแล้วก็ซิมเบิ่ง เข้ากันรสชาติแซ่บไปก็ปรุงไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จนได้รสที่อร่อยของไผของมันเด้อนี่ แซ่บไผแซ่บมัน เอาซิมตับจักคำกันนะ ต้วยตับมาซิมเบิ่งจักคำกันนะ โอ้ย เป็นตาหวานตาแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตก น้ำลายแตน เอาซิมจักคำ อ้าว ได้ที่แล้วก็ตักเสิร์ฟเด้อพี่น้อง ไป ตักเสิร์ฟได้เลย นี่คือละก้อย นี่คือซอยจุ๊เด้อพี่น้อง นี่ละลาบก้อยซอยจุ๊พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ